นิดนึงออยว่านะเพราะว่าใหญ่ไว้ก่อนดีกว่า แล้วดอสนะเขาก็ไม่ได้มีแค่ถังน้ำนะเธออุ้ยโถลูก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ เขามีถังขยะด้วยนะฉันเห็นบ้านใส่ลุงใช้ เป็นถังขยะข้างล่างเป็นถังขยะแล้วก็ข้างบนเป็นกล่องไปรษณีย์มันเลิศมันดูดีมาก
ฝนตกก็ไม่เป็นไร
ฝนตกก็ไม่เป็นไร
พ่อพ่อเดี๋ยวหน้าแหกแล้ว
ลูกเอาเอาลูกเข้าบ้านด้วยบีม
โอ้ยมันมีไฟด้วยเหรอล้อนี้
ใช่นี่ก็ของเนยนะ ร้านเนยว้าย อุ้ย เต็ม ติ๊กต็อก แน่เมื่อกี้ฉันถ่ายทันด้วยเนี่ย ดูอันยาไม่เป็นไรนะ หนู หนูหนูอย่าไปตรงตรงที่เป็นดินลูก ระวังระวังเดี๋ยวอัญญาลื่น
อัญญาไม่เอาลูก เรามีอะไรมาเคลียร์ๆเลยดีไหม
ไม่เป็นไรเอาลูกเข้าบ้าน
เราลูกเข้าบ้าน
เอาลูกเข้าบ้านเลยวิธีการแก้ปัญหาฉัน เอาปลูกต้นไม้
มันไม่มีเราจะต้องซื้อดินมาก่อนลูกไม่ได้มีอุปกรณ์
ไม่มีดินแต่ว่าวันนี้เราได้ต้นไม้อันนี้มา
กิจกรรมอย่างอื่นนี่
นี่ เขาส่งต้นไม้นี้มาให้เรานี่โคเวเขาส่งต้นไม้เอ๊ะอันนี้เอ้ยน้องพี่อย่าเทสิลูก อ๋อไม่ใช่อันนี้ต้นไม้มาจากงานมามิโปโกะแต่ของที่โคเวส่งมาให้มันเป็นอีกอันนึงอยู่ข้างในบ้าน
ใช่ เป็นแบบต้นไม้ในบ้านไข่แก้ว
ไปไหนอะว่าง อะไรคะ
ตรงตรงตรง
ไปไหนคะ
โอเคโอเคเดี๋ยวบอกมามีก่อนเดี๋ยวไปพร้อมกันเรียกมามีก่อน
ไปไปอัญญาอัญญาเดินไปหาพี่ธีไปพี่ธีเขาจะเข้าบ้านแล้วค่ะ
ไม่ได้ไประบายสีแล้วใช่ไหม
อ่ะไปไประบายสีไปลูก
เอาไปพี่ทีก็อยากไประบายสีแล้ว
อะไรนะ ทูเร่ด้วย
ไอเอไอวางนั่นแบบว่าตกใจอะไรนี่แบบไอผ่านมาเจอรถ
ไปไปไปอ่ะเข้าบ้านเข้าบ้านไอวาค่ะ
พอพอ
ไปน้องพี่เข้าบ้านไหมลูกไประบายสีไหมครับ
ไประบายสีกันดีกว่าเฮ้ยไปเอาน้ำแข็งไปกดน้ำแข็งให้หมามีกินหายร้อนดีกว่าพ่อพ่อร้อนอุ้ย
โอ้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  เออมันมีหิวน้ำไปไป
กดน้ำแข็งดีกว่า ใช่ กดน้ำแข็งกดน้ำแข็งอุ้ยรอหมามีก่อนนะอย่าเพิ่งรอไปหาแก้วก่อนรอรอ ไปไป
พี่พี่สลุงเข้าไปเลยก็ได้
รอก่อนนะลูกให้นางกด
บีมบีมถอดรองเท้าให้เบบีหน่อย โถอ่ะไปไปเดินเข้าบ้านเลยค่ะฉอย